เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเขมรเนี่ยได้นำคณะทูต และผู้ช่วยทูตทหาร ไอ โอ ที มาดูเรื่องการเก็บกู้วัตถุระเบิดบ้านเรา แล้วก็ใส่ร้ายใส่ความว่านี่คือการละเมิดอธิปไตยของประเทศเขมร อย่างเห็นได้ชัด ปรากฏว่าคณะทูตคณะ ไอ ที โอ ก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายรูปมาดูเรากวาดทุนปรากฏว่า ไอ โอ ที ที่อยู่ฝั่งเขมรได้รายงานขึ้นไปที่ ไอ โอ ที ใหญ่ก็คืออยู่ที่ประเทศมาเลเซีย เขากล่าวชื่นชมกองทัพบกว่า ประเทศไทยรวมถึงทหารไทย ได้ทำหน้าที่เข้ามาขุดเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งเชื่อว่าเป็นฝ่ายเขมรเป็นฝ่ายวาง นี่คือรายงานนะครับรายงานของ ไอ โอ ที ฝ่ายเขมรนะเขาบอกว่าเชื่อว่าเป็นฝ่ายเขมรเป็นผู้วาง แล้วฝ่ายไทยเข้ามาเก็บกู้วัตถุระเบิด ตรงนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าเขมรเนี่ยกำลังไล่ขอทานขอเงินเก็บกู้วัตถุระเบิดขอขอประเทศนู้นทีขอประเทศนี้ทีขอทุกประเทศที่จะขอได้ เขมรเขาหลอกเราผมเคยบอกไว้แล้วผมเคยบอกบิ๊กเล็กไว้แล้วว่ามึงไปลงนามเอาไว้เนี่ยมึงโดนมันต้มเพราะไอ้เตเซียฮามันถูกไอ้ฮุนเซนเนี่ยบีบบังคับมาให้ให้ต้องมาเจรจากับมึงที่ฝั่งที่เกาะกงแล้วเป็นไงครับและสุดท้ายมันได้ใบ certificate ใบรับรองการเก็บกู้วัตถุระเบิดร่วมระหว่างไทยเขมรมันก็เอาใบนี้ไปให้ฮุนมาเนตแล้วไอ้ฮุนมาเนตก็เข้าไปที่ ยู เอ็น ก่อนหน้าที่จะมีการประชุมครั้งนี้นายฮุนมาเนตเดินทางไป ยู เอ็น เพื่อไปสมัครเป็นสมาชิกเก็บกู้วัตถุระเบิดนานาชาติและกลุ่มสมาชิกเมื่อเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วกลุ่มนี้ก็สามารถที่จะมีงบประมาณเอาไปเก็บกู้วัตถุระเบิดเอาไปจ้างเอาไปซื้ออุปกรณ์เอาไปทำนู่นทำนี่ฮุนมาเน็ตรู้ปุ๊บวิ่งปุ๊บไปล็อบบี้คณะกรรมการประเทศสมาชิกต่างๆจนกระทั่งเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้ แล้วนายเตเซียเฮฮาฮาเนี่ยก็เข้ามาเข้ามาประชุมไม่อื้อไม่หือรือเลยเล็กจะให้น้องทำอะไรเล็กบอกผมนะครับผมยอมเซ็นทุกอย่างวันนี้ผมมาเพื่อคุยเรื่องเก็บกู้วัตถุระเบิดโดยตรงเล็กก็เข้าใจว่าสบายกูละงานนี้ผลงานกูเลย ปรากฏว่าเป็นไงครับเสือกไปพูดเรื่องถูกประเทศที่สามให้ปิดด่านเขาเรียกว่าอะไรฮะจัดการนอกสั่ง ไปพูดในลักษณะจัดการนอกสั่งคือเขาไม่ได้สั่งให้มึงพูดเรื่องนี้บิ๊กเล็กแม่งเสือกไปพูดก็เลยซวยเลย นะครับกรุณาครับนะกรุณาหุบปากนะเจียมเนื้อเจียมตัวบ้างนะครับถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็เงียบๆไว้เป็นใบ้พระเตมีใบ้บรรลุอรหันต์ได้ก็เพราะปากเงียบๆไว้ รูดซิปปรากฏว่านายเตเซียเฮฮาฮาก็เอาใบนี้แหละครับไปให้ฮุนมันเนี่ยก็เอาไปยืนยันกับกลุ่มสมาชิกที่ ยู เอ็น บอกว่าเขมรลงนามนะครับลงนามในสนธิสัญญาเก็บกู้วัตถุระเบิดร่วมกับร่วมกับไทยแล้วแต่เราไม่มีตังค์ไอ้ประเทศสมาชิกที่อยู่กันเกือบสามสิบประเทศเป็นไงครับก็แห่บริจาคเงินได้ไปหลายร้อยล้านดอลลาร์สบายเลยพ่อลูกคู่นี้นอนนวดกระปูจุกๆเลย สบาย และสุดท้ายก็ไม่ได้ทำจนกระทั่งเมื่อวานนี้ คณะ ไอ โอ ที มาแล้วเห็นว่าฝ่ายไทยทำฝ่ายเดียว เขาก็รายงานกลับเข้าไปที่ประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นต้นสังกัด นะครับในคือในคณะทำงาน ไอ โอ ที เนี่ยเขามีอยู่ประมาณ สองสาม ชาติเขาก็เขียนสรุปกันอะไรกันก็ส่งไปที่มาเลผู้เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซีย เขากล่าวชื่นชมประเทศไทยว่ามีความตั้งใจและจริงใจในการแก้ไขปัญหาตามข้อพิพาทแนวชายแดนของไทยเขมรอย่างจริงจังซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แต่ในขณะเดียวกันเขมรกลับไม่ทำอะไรเลยไม่คิดจะช่วยไม่คิดจะช่วยเก็บกู้ไม่ว่าแต่แถมยังเอาคนเอาเด็กเอาคนแก่เอาคนพิการมาเข้าอยู่แนวหน้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นร้ายแรง คือมันดันไม่มีคนแก่กับเด็กอยู่ในนั้นด้วยไงที่ผมพูดอะว่าสักวันหนึ่งเขมรจะต้องเอาเด็กเอาคนแก่เข้ามา แล้วมาจริงๆและนี่ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ถ้าจะต้องมีการเปิดหน้าใส่กันเมื่อไหร่คุณดูให้ดีนะเด็กๆกลุ่มหนึ่งเยาวชนกลุ่มหนึ่งจะถูกพาไปหน้าแนวหมดเลย พาไปหน้าแนวเมื่อไหร่เมื่อนั้นเขายิงทันที ผมฟันธงเลยนะฮะไอ้อย่างนี้ยังมีสเปะสปะยังไม่ยังไม่ยิง แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเด็กกับคนแก่ล้วนๆไปเลยนะ นั่นน่ะเรียบร้อยมันยิงแน่นะครับและผมเชื่อว่าตอนนี้มันหาซื้ออาวุธไม่ได้ คือถ้านายฮุนเซนหรือตระกูลฮุนเนี่ย ยอมสละเงินที่ไปขอเข้ามาเอาไปใช้สักสองสามร้อยล้านดอลลาร์ผมว่าอาวุธแม่งเพียบเลย แต่วันนี้พอได้เงินมาคิดหน้าคิดหลังเก็บเข้ากระเป๋าก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปรีดไถจากประชาชนเราเพื่อไปซื้ออาวุธ นี่ถึงขั้นขนาดปล่อยข่าวโคมลอยว่าจีนจะขาย เจ สิบสี่ ให้ คนเขมรดีใจบอกอยากจะได้ J อะไรฮะ เจ สามสิบสอง ไอ้ เจ สามสิบห้า ไม่เอาแล้ว เจ สิบ อยากได้ เจ สามสิบห้า เลยตัวใหญ่เลยนะครับอ่านะพอเขาประโคมข่าวเรื่องนี้มาคนเขมรดีใจไอ้ที่ดีใจไม่ใช่ว่าเครื่องบินจะได้มานะดีใจบอกเราไม่เสียภาษีแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย จริงไหมครับฉะนั้นเนี่ย การที่เขมรเอา ไอ ที โอ ไปเมื่อวานนี้เพื่อไปสร้างภาพหลอกชาวโลกเนี่ยปรากฏว่าเข้าเนื้อตัวเองหมดเลยเขมรพาเด็กคนแก่คนพิการเข้ามาหน้าแนวไทยนะครับไม่มีประชาชนอยู่หน้าแนวแต่มีกองกำลังทหารและตำรวจตระเวนชายแดนรวมถึงทหารจากพลาจากทหารช่างจากกองพลาธิการบ้างจากกองทหารช่างบ้างเข้าไปเก็บกู้วัตถุระเบิดโดยใช้เครื่องจักรแล้วปรากฏว่าก็พบทุ่นระเบิด ซึ่ง ไอ ที ไอ โอ ที ของเขมรก็เก็บภาพเก็บอะไรไว้แล้วก็รายงานขึ้นไปถึงผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียซึ่งเป็นประธาน ไอ ที โอ ในฐานะที่เป็นประเทศที่เป็นประธานของอาเซียน จนกระทั่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดต้องออกมาชื่นชมเราอะว่าเราไม่มีเอาคนเข้าไป เรากันประชาชนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป เรามีแต่กองกำลังทหารที่เข้าไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงหน้างานตรงนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามหลักสากลแล้ววันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไทยเราทำมาได้ดีตลอดภาพประกอบคลิปประกอบเอามา battle กับทางเขมรเข้าทางเราหมดเลยวันนี้ถ้าเคลียร์จบเคลียร์สำเร็จการเปิดการยุทธการทางบ้านของเขมรก็สามารถทำได้ด้วยความชอบธรรม ไม่ได้ไม่ได้ผิดตรงไหนเลยนะครับเพราะเราเริ่มต้นจากการประกาศเริ่มต้นจากการไปเก็บกู้วัตถุระเบิดและก็จากนั้นก็ผลักดันออกถ้าไม่ออกก็ต้องใช้กฎหมาย เราใช้กฎหมายบังคับใช้กฎหมายก็คือนำกำลังตำรวจในฐานะเป็นเจ้าพนักงานตามปวิอาญาก็เอาเข้าไปดำเนินการ มีการต่อสู้ขัดขืนก็จับกุมจับกุมเสร็จก็เอาไปดำเนินคดีในศาลไทย แต่ถ้าเมื่อไหร่มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้น นั่นแหละครับคือความชอบธรรมของเราที่จะนำกำลังทหารเข้าไปสนับสนุน และเมื่อนั้นกองทัพประกาศกฎอัยการศึกทหารก็เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ซึ่งนะครับกองทัพบกอาจจะแต่งตั้งให้นายทหารสัญญาบัตรตั้งแต่ร้อยตรีขึ้นไป เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ซึ่งก็ต้องมอบหมายว่าเป็นใครเป็นใครเป็นใคร ส่วนทหารที่เหลือก็เป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน เราก็กลายเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานทหารไปตามประกาศกฎอัยการศึก นะครับ รับรองครับถ้าเล่นตาม step นี้ ผมเชื่อว่ายังไงเราได้พื้นที่คืนหมด กับบ้านหนองจานบ้านหนองยะแก้ว อันนี้คือความชาญฉลาดของกองทัพนะฮะผมก็ต้องขอขอบคุณมาก พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไง คิดว่าถูกอกถูกใจมากน้อยแค่ไหน คิดว่าใช่ละเราเดินทางตรงนี้ถูกแล้ว และใครจะขอบคุณผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาเลเซียก็เรียนเชิญใต้คอมเมนต์นี้ได้ คลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ